สวัสดีครับผมเม้งนะครับ วันนี้ผมจะมา พาทุกท่านนะครับ ทำนะครับทำไฟฉายจาก แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เก่านะครับ คือตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่จาก power bank หรือว่าเราจะ ซื้อมาทำก็ได้นะครับ แบตเตอรี่นี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ขนาดนี้ จะมีอยู่ในโน้ตบุ๊กเก่านะครับ หรือว่าพวก power bank เนี่ยครับ ก็จะมี แบตเตอรี่พวกนี้อยู่นะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญอันนี้คือ ตัวพระเอกของเรานะครับ ก็คือชุด แอล อี ดี หลอดสีขาว สาม วัตต์นะครับ สามโวลต์ด้วยนะครับ อันนี้จะมีหลอดนี้จะให้ความสว่างมากนะครับ สังเกตว่าจะติดอยู่บนแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ก็คือช่วยในการระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ อ่ะตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวสำคัญของเราเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที พี สี่ศูนย์ห้าหก นะครับ Micro ยู เอส บี นะครับ Micro ยู เอส บี นะครับ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์นะครับ เป็นตัวชาร์จ ตัวชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ชาร์จได้หนึ่งก้อนนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปคลิปของผมก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือผมจะสอนอทำที่ชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้แหละครับ แต่ว่าจะเป็น ตัวเล็กกว่านี้จะเป็นคนละแบบนะครับ ตัวนี้จะสามารถชาร์จได้แล้วก็ใช้ได้ด้วยนะครับ สังเกตว่าจะมีตัว output นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ โอเคครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ นะครับ ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทาน ขนาด หนึ่งจุดห้า โอห์มนะครับ หนึ่งจุดห้า โอห์ม สองวัตต์นะครับ สองวัตต์ แล้วก็มีสวิตช์นะครับ สวิตช์ อ่า อันนี้ฐานเอาไปแล้วนะครับ สายไฟนะครับ แล้วก็นี่คือตัวกล่อง กล่องที่ เราจะเอาไว้ใส่ตัวไฟฉายนะครับ ซึ่งตัวนี้ ตัวนี้ผมปริ้นเอานะครับ ใช้ ทรี ดี Printer ปริ้น สำหรับใครที่ ไม่มีนะ สามารถหาใช้วัสดุอื่นได้ อย่างเช่น ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ไฟฉายเก่าๆก็ได้นะครับ ที่มันสามารถยัดตัว ถ่านแบตเตอรี่ตัวนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็พวกวงจร หรือเราจะไปซื้อ ไฟฉายจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทก็ได้นะครับ เยอะแยะนะครับ สามารถมาดัดแปลงได้เหมือนกัน สังเกตว่าไอ้ตัวนี้จะดีหน่อยก็คือนะครับ อันนี้ใช้หลอด แอล อี ดี ธรรมดา แอล อี ดี ธรรมดา เราก็ใช้ตัวนี้ครับ ขยาย ทำให้ไฟมันสว่างขึ้นนะครับ ซึ่งผมจะเอาตัวนี้มาใส่ ในไฟฉายเราเหมือนกันครับใส่ประมาณนี้ ก็จะทำให้สว่างขึ้นครับ โอเค แนะนำอุปกรณ์ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูวงจรครับว่าเราจะต่อไปยังไง ครับขอค่ะทีนี้จะเป็นส่วนของวงจรนะครับ ส่วนของวงจร ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เริ่มจากนะครับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของเรา มันจะมีขั้วบวกและขั้วลบอยู่นะครับ ถ้าสังเกตนะครับขั้วบวกคือด้านนี้นะครับ นะครับ ขั้วลบจะเป็นแบนๆราบๆแบบนี้นะครับ หรือบางทีมันก็จะเขียนบอกนะนะครับ บวกลบนะครับ เขียนบอกอยู่ ในที่นี้แบตเตอรี่เราคือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะวางในแนวลักษณะนี้นะครับ ในการต่อ ก็คือ มีที่ชาร์จแบตนะครับ ที่ชาร์จแบต ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ ไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับ สักครู่นะ นะครับ สังเกตว่าจะมี เอานะครับ แบตบวก แบตลบ แล้วก็เอาบวกนะครับ รูปนี้ก็คือตามนี้เลย นะครับ ตามนี้เลย ในส่วนของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ก็คือสายที่เป็นสายลบนะครับ แบตเตอรี่ลบ เราก็มาต่อกับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลบก็คือด้านนี้นะครับ ต่อกับแบตเตอรี่ลบปุ๊บ โยงสายเข้ามานะครับ ส่วนที่เป็นบวกก็มาใส่กับ B บวกนะครับ ก็คือแบตเตอรี่บวกนะครับ ส่วนที่เป็น output นะครับ output output ของเราก็คือ หลอด แอล อี ดี สีขาวนะครับ ของเราก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สังเกตว่ามันจะมีขั้วเขียนบอกนะครับว่าบวกลบทางไหนอ่ะเราก็ตามนั้น ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทาน หนึ่งจุดห้า โอห์ม สอง วัตต์ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะต่อเอาลบนะครับ เอาลบไปที่นะครับ ไปที่หลอด แอล อี ดี เลยนะครับ เราต่อใส่ขาลบเลยนะครับ ก็บัดกรีให้เรียบร้อย แล้วก็ส่วนที่เป็นขาบวกนะครับ ขาบวก ขาบวกเราจะต่อกับตัว R นะครับ นะครับ ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง เราจะมาต่อกับสวิตช์นะครับ สวิตช์ นะก็คือตัวนี้ หลังจากต่อกับสวิตช์เสร็จก็เอามาเข้า output ที่เป็นบวกนะครับ output ที่เป็นบวก โอเคนะครับ อันนี้คือวงจรนะครับ วงจรคร่าวๆอ่ะ ต่อไปจะมาลงมือประกอบกันเลยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับให้เราเอาตัวนะครับตัวชาร์จแบตมาทำการบัดกรีสายก่อนนะครับ ซึ่งไอตัวที่ผมปริ้นมานะมันจะมี รูตรงนี้ก็คือ มันจะพอดีนะครับก็คือวางลงไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่จะอยู่ด้านบนนะครับด้านบน ก็มาวัดขนาดสายว่าเราจะใช้สายยาวเท่าไหร่นะครับก็ กะเอานะครับ ผมก็จะกะประมาณนี้ โอเค ยาวประมาณนี้นะครับ ประมาณ อ่ะยาวๆอะไรก็ได้นะค่อยพับก็บวกก็สีแดงนะครับ ก็ใส่สีแดงเลย โอเคครับหลังจากที่เรานะครับ บัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา ทำส่วนที่เป็นของ แบตเตอรี่นะครับก็คือ ผมจะมีรางถ่านแบบนี้นะครับรางถ่าน เห็นไหมครับ นะที่เป็นด้านบวกและด้านลบนะครับก็คือสามารถใส่ เข้าไปได้เลยนะครับ นะ หรือถ้าใครที่คิดจะบัดกรีตรงๆนะครับ ก็สามารถทำได้แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าที่เขาทำตัว นะครับพลาสติกไว้เนี่ยก็คือ การช็อตนะครับการ การขั้วมันช็อตกัน สมมุติถ้าเราบัดกรีไปแล้วเกิด เส้นสองเส้นเนี่ยนะครับเส้นลบเนี่ยก็คือทั้งถ้าเราแกะออกไปเนี่ยนี่ก็คือลบหมดเลยนะ ถ้าลบกับบวกเจอกันปุ๊บมันจะทำให้แบตเตอรี่ไหม้ได้นะครับ อาจเกิดความเสียหายกับแบตเตอรี่ได้เพราะฉะนั้น ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ หาซื้อในอินเทอร์เน็ตได้นะครับตัวละไม่แพงนะครับ โอเคแล้วก็จะบัดกรีเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ดูใหม่นะครับแบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่บวกลบก็คือตรงกลางนะครับอ่าตรงกลางก็คือ สองเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้ บวกลบครับ ก็ตามนี้นะครับ บวกนะครับบวกก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนลบนะครับลบก็อยู่ฝั่งนี้ ผมจะติดกาวเข้าไปก่อนนะครับ โอเค ก็ความจริงเราควรจะบัดกรีตรงนี้ก่อนนะครับโอเคงั้นบัดกรีเลยนะครับ ส่วนลบ บัดกรีตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับลบบัดกรีเข้าไปแล้วนะครับ ต่อไปคือบวกนะครับ บวกคือเส้นนี้นะครับบวกเส้นนี้ บวกก็คือบัดกรีใส่ด้านนี้ครับ ก็ทำการปอกสายเลย ทำการปอกสายแล้วก็บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับบัดกรีบวกลบ เรียบร้อย โอเคจะได้หน้าตาประมาณนี้ โอเคนะครับหลังจากที่ใส่รางถ่านไปแล้วนะครับ ก็จะมาทำในส่วนของสวิตช์ต่อนะครับสวิตช์ สวิตช์ก็คือจะใส่ตรงนี้นะครับตรงที่เป็น รูตรงนี้ ก็ใส่เข้าไปเลย โอเคนะครับ โอเคสวิตช์นะครับจำได้ไหมครับมันต้องผ่านอะไร สวิตช์ออกจากขั้วบวกนะครับขั้วบวก ขั้วบวกของตัวนี้นะครับ บวกคือตรงนี้นะครับ เอาบวก ผ่านสวิตช์นะครับ สายตัวนี้ก็จะสั้นๆแล้วก็จะตัดออกครับ โอเค เอาบวกต่อกับสวิตช์ ก็จะต่อกับสวิตช์เลย เพื่อความง่ายนะ ต่อกับสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกฝั่งนะครับ ฝั่งที่ออกจากตัวชาร์จนะครับเข้าสวิตช์ แล้วก็จากสวิตช์นะครับ ไปเข้าตัวต้านทาน แล้วก็ จากตัวต้านทานมาเข้า แอล อี ดี นะครับ โอเคทีนี้ผมจะติด ตัว แอล อี ดี เข้าไปก่อน นะครับ โอเคก็คือ จะเอากาวเนี่ยติดเข้าไปก่อน โอเคครับ ผมก็จะวาง ประมาณนี้ ฝั่งที่เป็นบวกของ แอล อี ดี นะครับบวก แอล อี ดี ก็คือตัวนี้ ใส่ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมใส่บวกเข้าไปแล้ว ครับอีกขาหนึ่งเราจะมาใส่กับตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็คือใส่เข้าไปเลย เราจะต่อสายก็ได้นะครับหรือว่าเราจะบัดกรีตรงๆเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมบัดกรีเลยดีกว่า ดีไหมโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต่อสายเอาดีกว่า เดี๋ยวมันจะทำให้ตัวนี้งอ งอเยอะนะครับ ต่อสายบวกนะครับสายสั้นๆนี้ โอเคนะ แล้วอีกข้างหนึ่งนะครับมาเข้าตัวต้านทานนะ โอเคครับ ส่วนที่เหลืออีกขานะครับก็คือ ไฟลบนะครับเอาลบนะครับ เอาลบเราก็จะมาต่อกับลบแค่นั้นเองครับลบของฝั่งนี้ โอเคครับ บัดกรีเสร็จเรียบร้อย อ่ะ ก่อนที่เราจะประกอบ เรามาลอง test ดูว่า แอล อี ดี ที่เราต่อเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราบัดกรีเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการตรวจสอบนะว่า แอล อี ดี ติดหรือเปล่าที่เราต่อไปเนี่ย โอเค เปิดสวิตช์ โอ้ สว่างมากเลยครับ ถึงกับแสบตาเลยทีเดียว โอเค อ่า นี่นะครับ สว่างมากนะครับ สามวัตต์ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการประกอบลงกล่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาเทสความสว่างอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้คือหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ ก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละแต่ว่าใช้งานได้นะครับ อ่ะ ลองเทสไฟ สว่างมากนะเนี่ย คือสว่างมาก สังเกตว่าไฟจากหลอด นีออนเนี่ยไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับ สว่างมากเลย โอเค อ่า เหมือนผมยังอธิบายไม่ครบนะครับ ก็คือตัว ที พี สี่ห้า นะครับ สี่ห้าหก นะครับ Micro ยู เอส บี ห้าโวลต์นะครับ หนึ่งแอมป์นะครับ กระแสที่ใช้ชาร์จสูงสุดของตัวนี้ได้คือ หนึ่งแอมป์นะครับ แล้วก็มันมีวงจรนะครับเนี่ยครับ ป้องกันการชาร์จแรงดันเกินนะครับ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสาม โวลต์นะครับ ป้องกันการ discharge จนแรงดันต่ำกว่า สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า โวลต์ คืออะไร คือป้องกันการที่เราใช้แบตไปจนมันเหลือต่ำกว่า สองจุดห้า โวลต์นะครับ ก็คือมันจะตัดไม่ให้เราใช้งานได้ อันนี้คือข้อดี เหมือนกับพวก เอ่อ power bank ฮะ เหมือนเราใช้ไปจนแบตเกือบจะหมดแล้ว ประมาณเหลือ สอง โวลต์ มันก็จะตัดไม่ให้เราใช้ต่อ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคืนเราใช้ต่อไป มันจะทำให้แบตเตอรี่เราเสียไปเลยนะครับ แบตเตอรี่พวกนี้ฮะ ปกติถ้าอยู่ใน power bank มันจะมีวงจรป้องกันไม่ให้เราใช้ไฟเกิน แต่ถ้าเราใช้โดยที่ไม่ใส่วงจรป้องกัน ก็คือ อ่า ถ้าแบตหมดไปปุ๊บก็คือเสียนะครับ ก็คือทิ้งเลย ใช้ไม่ได้เลยนะครับ อ่า อีกอย่างก็คือป้องกันการจ่ายกระแสเกินกว่า สาม แอมป์นะครับ ตัวนี้ ก็คือมันจะมีวงจรโปรเทคให้ อ่า ตัวแบตเตอรี่เราใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ โอเค นะครับ ส่วนพวกหลอด แอล อี ดี เนี่ย สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวต้านทานก็เหมือนกัน อ่ะ หรือถ้าใครหาไม่ได้ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ นะครับ ก็จะมีพวกชุด แอล อี ดี Warm Light นะครับ อันนี้ก็คือคนละหลอดกับหลอดนั้นนะครับ อันนั้นอันนี้คือ Warm Light คือออกสีเหลืองๆนะครับ หรือชุดนี้ครับ อันนี้คือเป็น สาม วัตต์เหมือนกัน แต่ใช้ สามจุดสอง ถึง สามจุดสี่ โวลต์นะครับ หรืออีกแบบก็คือเนี่ยครับ จะเป็นหลอด แอล อี ดี สีขาวนะครับ ห้า วัตต์ อันนี้จะสว่างกว่าอีก แต่ใช้ไฟ หกถึงเจ็ด โวลต์นะครับ อ่า นี่ก็คือพวกหลอด แอล อี ดี นะครับ ส่วนตัว ตัว ที พี สี่ห้าหกศูนย์ นะครับ ตัวชาร์จ ท่านสามารถสั่งซื้อได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยครับ ที พี สี่ห้าหกศูนย์ Micro ยู เอส บี นะ ห้า โวลต์ อ่ะ หรือพิมพ์ตามนี้ก็ได้ครับ ก็จะเจอเหมือนกัน ตัวละไม่แพงประมาณ เอ่อ สามสิบสี่สิบ บาทนี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ
ประมาณนั้น
ว่าเราจะชาร์จยังไงนะครับ หลังจากที่ใช้ไฟจนหมดนะครับ ก็คือใช้ตัวชาร์จนะครับ ที่มี กระแสนะครับ กระแสประมาณ หนึ่ง แอมป์นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันรองรับ หนึ่ง แอมป์นะครับ ตัว ที พี เราเนี่ย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองชาร์จแบตชาร์จให้ดูนะครับ ว่ามันชาร์จยังไงนะ โอเคนะครับ สังเกตว่าที่ขึ้นสีแดง เพราะว่า อ่า มันจะมีสองสีนะครับ แอล อี ดี จะมีสองสี นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ คือสีแดงก็คือกำลังชาร์จอยู่ แต่ถ้าเต็มแล้วนะครับ มันจะขึ้นสีฟ้าครับ อ่า จะขึ้นสีฟ้า สีฟ้าประมาณไหนนะครับ สีฟ้าประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าชาร์จเต็มแล้วมันจะขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ถ้ากำลังชาร์จอยู่ มันจะขึ้นสีแดงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อชาร์จเสร็จปุ๊บ มันก็จะตัดให้เราเอง จะขึ้น อ่า สีน้ำเงิน อ่า สีฟ้านะครับ ก็คือชาร์จเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะตัดให้เรา โอเค หรือชาร์จอยู่เราก็สามารถใช้ไฟได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ หรือจะรอให้มันชาร์จเสร็จแล้วค่อยเอาไปใช้งานก็ได้นะครับ อ่า โอเคครับ ไปส่วนของการทดสอบกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ ในห้องนี้ก็คือจะมืดสนิทเลยนะครับ แทบมองไม่เห็นเลย อันนี้จะเป็นประตูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฉายไฟนะครับ เข้ากำแพง โอเคนะครับ อันนี้คือ เปิดแบบ ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ ไม่ได้ใช้ตัวขยาย ก็สังเกตว่าไฟมันจะกระจายนะครับ มันจะไม่รวมเป็นกลุ่มนะ สังเกตว่าในระยะประมาณ สองถึงสามเมตรเนี่ย เนี่ยครับ ข้างหน้ามันจะมองไม่เห็นเลย จะเป็นมืดๆ แต่ด้านข้างจะสว่างนะ ก็คือไฟมันกระจายตัว อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้นะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันไหม นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัว ตัวนี้คือเป็นตัวรวมแสงให้เรานะครับ เพื่อที่จะทำให้ไฟมัน ฉายไปด้านหน้านะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่าง อ่า โอเค นะครับ ในห้องมืดๆนะครับ ก็คือจะรวมแสงไปด้านหน้า หรือใครที่มี ตัวที่เป็นเลนส์กระจกก็ได้นะครับ เอามาแปะใส่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะลอง ตัดตัดตัดตรงนี้นะครับทำให้มันสั้นลง มันจะได้ระยะโฟกัสที่ ใกล้ขึ้นนะครับใกล้ขึ้น อ่ะอันนี้คือแบบ ไม่มี อันนี้คือใช้แบบ สมมุติไฟดับอ่ะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ตั้งให้มันหันขึ้นข้างบน ก็จะสว่างทั่วห้อง แต่ว่าเราถ้าเราจะใช้เฉพาะที่เราก็ควรจะมีตัวเนี่ย อ่าส่องไปด้านหน้าก็คือใช้ตัวนี้ นะครับ โอเค อ่าลืมบอกไปอย่างนะครับ ไอตัว อ่า filament นะครับ หรือตัวไอตัวที่ผมปริ้นมาจาก ทรี ดี Printer เนี่ย มันสามารถเรืองแสงได้ในความมืดนะครับ อ่ะยังไง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูว่ามันเรืองแสงไง อ่าเห็นไหมครับ สีน้ำเงินน้ำเงินนะนี่คือเรืองแสงในความมืด ส่วนไอ้ท่อนที่มันไม่เรืองแสง เพราะว่ามันไม่โดนแสงไฟนะ อ่า โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ